สวัสดีทุกคนเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเจอข่าวกระแสแบนเกาหลีใต้ของคนไทย ที่ได้ทำให้แดนกิมจิอย่างเกาหลีใต้นั้นสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวนะทุกคน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งพลังความสามัคคีของคนไทย ที่ได้ส่งผลสะท้อนให้เห็นว่าพลังของคนไทยนั้นสุดยอดมากๆจริง ๆ เลยทุกคน เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ฉันสะใจมากๆเลยนะ ที่เรื่องนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีใต้ ไม่ว่าประเทศไทยของเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในตอนนี้ก็จะส่งผลกระทบถึงประเทศเกาหลีใต้อย่างหนักมากกันเลยทีเดียวนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกระแส LGBTQ เมื่อปรากฏการณ์แบนเกาหลีใต้จะไม่ใช่แค่แฮชแท็กบนโลกออนไลน์อีกต่อไปแล้ว แต่กำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้โดยตรง จากดินแดนที่เคยเป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิตของนักท่องเที่ยวไทย ด้วยซีรีส์ดัง ศิลปิน K-pop และวัฒนธรรมที่น่าหลงใหล แต่บัดนี้พวกเขากลับต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อนักท่องเที่ยวไทยลดลงอย่างฮวบฮาบถึง 21%ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนไทยหันหลังให้เกาหลีใต้ ความเข้มงวดของตมเกาหลีใต้ และระบบ KETA ที่หลาย ๆ คนมองว่าไม่เป็นมิตร นี่แหละคือตัวการที่สำคัญ หรือจะเป็นปัญหาแรงงานผิดกฎหมายของผีน้อย ที่จะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คนไทยสุจริตส่วนใหญ่ ต้องพลอยรับเคราะห์ถึงเรื่องนี้ไปด้วย และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากอะไรเลยจ้า เกิดมาจากความคิดเหยียดชนชาติของพวกคุณแบบล้วนๆเลยนะ และก็ประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีความคิดแบบนักอนุรักษ์นิยมจ๋าแบบสุดๆเลยนะทุกคน ประเทศเนี้ยไม่มีความคิดแบบเปิดกว้างแบบเมืองไทย และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งประเทศที่ได้รับคำชื่นชมจากชาวต่างชาติจากทั่วโลกเลยนะทุกคน ว่าเป็นประเทศที่เปิดกว้าง เป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นประเทศที่friendly เป็นประเทศที่มีน้ำใจ คนไทยมีน้ำใจ ประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกชนชาติทุกเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเข้ามาทำอะไรในเมืองไทยก็แล้วแต่ ประเทศไทยก็ต้อนรับเขาไปซะทั้งหมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะกระแส LGBTQ ไทยที่ในตอนนี้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ก็คือในตอนนี้ประเทศไทยของเราจะทำอะไรก็สั่นสะเทือนประเทศเกาหลีใต้กันไปหมดเลยนะทุกคน ฉันคิดว่าประเทศไทยของเรานั้นมีอิทธิพลต่อประเทศเกาหลีใต้มากๆเลยนะทุกคน ไหนจะกระแสของน้อง Lisablackpink ที่ไปสร้างชื่อเสียงที่โด่งดังให้กับประเทศเกาหลีใต้ และไหนจะเรื่องราวอื่นๆ คนไทยนั้นชอบคนเกาหลีใต้อย่างหนักมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเกาหลีใต้กับคนไทยนั้นมีความเชื่อมโยง และความสัมพันธ์ต่อกันหมด และอีกหนึ่งประเด็นที่ได้ถูกพูดถึงกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียวนะทุกคน หลังจากที่ประเทศไทยของเราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จ้า เรื่องนี้ก็ส่งผลให้ชาวเกาหลีใต้นั้นออกมาเม้นฉ่ำกันเลยทีเดียว ออกมาแสดงความคิดเห็นกันแบบต่อต้านแบบออกพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าด่วนประเทศไทยของเราผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว เอ้ยมันจะเป็นอะไรกันไปขนาดนั้น พวกมันเป็นบ้ากันไปแล้วหรือยังไงกันทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะอย่างที่รู้กันว่าประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะทุกคน ที่แบนเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ออกมาแบนพวก LGBTQ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเลยนะทุกคน จะเป็นประเทศมุสลิมหรือไม่ก็ไม่ใช่ จะเป็นประเทศอะไรก็ไม่ใช่ ดูเหมือนจะเป็นประเทศที่ทันสมัยนะทุกคน แต่ประเทศเกาหลีใต้ยังคงเป็นประเทศที่มีความคิดแบบนักอนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งกันเลยทีเดียวทุกคน และหลังจากที่ประเทศไทยของเราผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม โอ้ยเท่านั้นละจ้ะเม้นฉ่ำชาวเกาหลีออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเหยียดประเทศไทยของเราแสดงความคิดเห็นได้แบบต่ำตมมากๆเลยทุกคน โดยในวันนี้เราจะมาดูกันซิว่าชาวเกาหลีใต้ส่วนใหญ่เขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะทุกคน ก็คือท่ามกลางการเฉลิมฉลองและการแสดงความยินดีจากทั่วโลก แห่งวันแห่งประวัติศาสตร์นี้ แต่ทว่าในโลกออนไลน์ของประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว หลังจากเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ทั่วโลกออกมาเฉลิมฉลองให้กับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญแห่งประวัติศาสตร์นี้ แต่ประเทศเกาหลีใต้กลับไม่เป็นเช่นนั้นจ้ากลับมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะทุกคน โดยสื่อสำนักงานข่าวของประเทศเกาหลีใต้คยองฮยังชิมมัน หรือจะเป็นสำนักงานข่าวต่างๆ ซึ่งพวกเธอก็จะสังเกตได้จากคอมเมนต์ใต้ YouTube ใต้วิดีโอต่างๆ หรือชุมชนฟอรัมต่างๆ จากประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะทุกคน โดยได้แสดงความคิดเห็นไปในด้านลบเกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะทุกคน และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฉันยอมไม่ได้เลย ก็เลยต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับรู้กันจ้า โดยทางประเทศเกาหลีใต้ได้มีการพาดหัวข้อแบบข่าวด่วนสุดๆ ประเทศไทยอนุญาตให้คนเพศเดียวกัน สามารถแต่งงานกันได้แล้วนะ เป็นชาติที่ 3 ของเอเชีย โอ้โห ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากๆเลยนะทุกคน โดยเหล่าบรรดาชาวเน็ตเกาหลีใต้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้แบบอย่างน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นบ้าไปแล้วตอนนี้ ความงมงาย ยาเสพติด รักร่วมเพศ พวกเขากำลังจะพังพินาศ ฉันไม่คิดว่าการเจ็บป่วยทางจิต การรักเพศเดียวกันของคนกลุ่มเล็กๆนี้ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก คนกลุ่มใหญ่จะต้องเข้าใจ อีสกปรก ประเทศของเราทุกคนจะต้องต่อต้านสิ่งนี้เพื่อคนรุ่นใหม่ในอนาคต มันเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงมากๆ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับลูกหลานของเราแล้วหรอ ที่เรื่องนี้จะเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ต่อไปในอนาคต ความรักจะเป็นสิ่งที่สวยงาม เพราะมันจะต้องเป็นเรื่องระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้น ประเทศของเราจะต้องหยุดกฎหมายชั่วร้ายนี้ พวกเขาเป็นเอดส์เป็นโรคฝีดาษลิง เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทุกชนิด ได้โปรดมาบอกหน่อยว่ามันคือสิ่งผิดปกติอย่างไรในกลุ่มของคนพวกนี้ อย่าออกมาอยู่ในที่แสงสว่างเลย มันน่ารังเกียจมากๆ อย่ามาเขียนบทความแบบนี้อีกนะ มีอีกหลายประเทศที่ไม่ได้อนุญาตให้แต่งงานกัน และสื่อก็ไม่ได้กล่าวถึงผลกระทบนี้ เรื่องนี้มันเป็นอันตรายมากจากการแต่งงานของคนเพศเดียวกันด้วยซ้ำ โลกนี้เป็นบ้าไปแล้วจริงๆ มันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆ หรือตอนนี้จะมีการแต่งงานกับสัตว์ก็ได้จริงๆนะ ประเทศของเราต้องยืนยันว่าจะไม่เกิดสิ่งนี้ อย่าอนุญาตให้ประเทศของเราไปสู่จุดจบ ประเทศไทยเต็มไปด้วยโรคเอดส์ ฉันจะไม่ไปเหยียบที่นั่นเด็ดขาด จุดประสงค์ของการรายงานข่าวนี้คืออะไร ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ทำไมต้องเป็นข่าวด่วน ก็แค่ 2-3 ประเทศบ้าๆบอๆ อย่าเขียนข่าวแบบนี้อีกนะ และนอกจากจะมีความคิดเห็นในเชิงลบแล้วใช่ไหมล่ะ ก็มีความคิดเห็นในเชิงบวกเหมือนกันนะทุกคน เพราะคนเกาหลีบางส่วนอ่ะเขาก็ไม่ต้องการที่จะแบบว่าให้มีการต่อต้าน เขาก็อยากจะให้ยกเลิกเกี่ยวกับกฎหมายนี้ใช่ไหมล่ะ โดยได้มีชาวเกาหลีที่มีความคิดเห็นในเชิงบวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ว่า ฉันหวังว่าคนเกาหลีจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐาน และความเท่าเทียมทางเพศ มากๆพอกับคนไทยนะ ในเกาหลีมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างมากมาย ที่บังคับความคิด และค่านิยมของตนมาสู่ชีวิตของคนอื่น ดังนั้นเมื่อพูดถึงความเท่าเทียมทางเพศ เกาหลีก็ไม่ต่างจากประเทศด้อยพัฒนา ไม่ใช่ว่าเมืองไทยมีเกย์มากกว่าประเทศอื่นๆ แต่เพราะเป็นสังคมที่เปิดกว้าง เกย์จึงสามารถแสดงออกได้อย่างอิสระ และฉันก็หวังว่าเกย์เกาหลีจะสามารถแสดงออกได้อย่างอิสระเช่นเดียวกัน สู้ๆ เห็นไหมล่ะว่าคนเกาหลีเขาก็อยากจะเป็นเหมือนคนไทยนะทุกคน แต่เนื่องด้วยเป็นสังคมนักอนุรักษ์นิยมจ๋าแบบสุดๆ มีความคิดเห็นแบบสุดโต่งแบบสุดๆ เลยทำให้คนในประเทศนั้นเก็บกด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาหรือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประเทศเกาหลีเป็นสังคมที่กดดันแบบสุดๆเลยนะทุกคน ไม่เหมือนประเทศไทยของเราที่แบบเปิดกว้างอิสระเสรีทางความคิด จะทำอะไรจะอะไรก็แล้วแต่ได้ไปหมดง่ายไปหมดชิลไปหมดทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจกันเลยนะว่าทำไมชาวต่างชาติส่วนใหญ่ถึงได้ชอบเมืองไทยแล้วก็อยากจะไปเที่ยวเมืองไทยอยากจะไปอยู่เมืองไทยกันซะมากมายกันซะขนาดนี้ ก็เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นเป็นสังคมที่เปิดกว้างจริงๆทุกคนสำหรับความคิดเห็นในทางลบนะส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณว่าเสพยาเป็นเอดส์เหี้ยประเทศไทย จะเกิดโรคต่างๆตามมาอย่างมากมายโรคที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งทวารหนักและภาวะอะโทนีทวารหนักฉันไม่สามารถไปประเทศไทยได้อีกต่อไปแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าความคิดเห็นของแต่ละคนในเกาหลีใต้นั้นเต่าล้านปีมากๆเลยนะทุกคนยังคงมีความคิดที่ล้าหลังเกี่ยวกับโรคเอดส์โรคทวารหนักนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่บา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 เรียกได้ว่าเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงแนวมุมมองความคิดของคนเกาหลีใต้เลยนะทุกคนว่าเป็นประเทศที่กดดันมากๆเป็นประเทศที่มีความคิดที่ล้าหลังมากๆมันจะเป็นไปได้ยังไงมะเร็งทวารหนักนู่นนี่นั่นทุกคนเขาก็มีถุงยางอนามัยมีอะไรอุปกรณ์ช่วยก็แล้วแต่กันไปหรือบางคนเขาอาจจะอยู่ด้วยกันเขาก็อาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของเซ็กก็ได้นะทุกคนเขาอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเพราะว่าความเห็นอกเห็นใจกันความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรื่องการแสดงความคิดเห็นของคนเกาหลีใต้ในวันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นที่แบบว่าออกมาได้อย่างชัดเจนถึงมุมมองของคนเกาหลีเลยนะว่าเป็นคนที่แบบเหมือนโลกที่สามมาหลังเขาแบบสุดๆนะทุกคนถ้าอย่างประเทศเบลเยียมนะเขาก็จะไม่มีความคิดเห็นที่ออกมาต่อต้านแบบนี้นะทุกคนก็คือในเดือนนี้มันเป็นเดือนของ Pride Month ใช่ปะเป็นเดือนของเพศที่3ประเทศเบลเยียมก็จะติดธงแบบสัญลักษณ์ของ LGBTQ ไว้ที่อำเภอของแต่ละอำเภอเอาไว้เลยอะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการให้เกียรติกับบุคคลเพศที่3เป็นการเคารพสิทธิต่อบุคคลเพศที่3คือทางยุโรปจะเปิดกว้างให้กับพวก LGBTQ นะทุกคนเป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจแทนมากๆเลยแล้วฉันก็แบบดีใจมากๆที่ประเทศไทยของเรามีความคิดที่เปิดกว้างแล้วก็ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทางยุโรปเนี่ยจะไม่มีการเหยียดเลยจะให้ค่ากับบุคคลเพศที่3มากๆเลยทุกคนและฉันก็ดีใจที่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแรกที่ผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจอย่าไปเอาตามเกาหลีใต้นะทุกคนแบบ คือเหยียดชนชาติสุดๆเลยอะจริงๆเป็นประเทศที่เหยียดชนชาติสุดๆนะคือคุณไม่ดูสี่ดูแปดคุณจะออกมาเหยียดใครคุณมาเหยียดคนไทยเนี่ยนะคนไทยเนี่ยแบบว่ากำลังซื้อกำลังท่องเที่ยวสูงนะทุกคนมันไม่ใช่จะมีแต่คนไทยที่จะไปเป็นผีน้อยนะมันก็มีคนไทยที่มีเงินแล้วก็ชอบออกเดินทางท่องเที่ยวไงทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะสำหรับประเทศเกาหลีใต้ มันแบบเสียความรู้สึกที่ว่าคนไทยอุตส่าห์ชื่นชมชื่นชอบประเทศเกาหลีใต้ แต่คุณกลับมีความคิดที่เหยียดประเทศไทย คุณกลับมีความคิดที่แบบล้าหลังเนี่ยเรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบถึงการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีใต้ไปในตัว และไหนจะเรื่อง LGBTQ อีกที่คุณออกมาต่อต้าน และฉันก็แบบว่าเห็นด้วยนะ ในเมื่อเกาหลีใต้เขาเหยียดเราซะขนาดนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ประเทศเกาหลีใต้ เราเที่ยวประเทศไทยของเราก็ได้หรือว่าจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น หรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ในแถบรอบๆบ้านเรารอบๆเพื่อนบ้านเราน่ะ ยังจะดีกว่าถูกต้องไหมล่ะแต่ฉันน่ะ สนับสนุนให้ทุกคนเที่ยวประเทศไทยนะทุกคน จะไปประเทศไหนก็แล้วแต่ก็ไม่สนุกเหมือนไปประเทศไทย คือที่อื่นอาจจะมีที่ท่องเที่ยวสวยงามมีวัฒนธรรมที่สวยงามแต่ว่าไปแล้วนั่งแก่วผู้คนมีความคิดที่แบบว่าเป็นลบอะผู้คนมีอคติต่อคนต่างชาติ ผู้คนแบบเหยียดชนชาติอย่างเงี้ยแล้วคุณอยากจะไปเหรอ คุณจะเที่ยวสนุกเหรอถูกปะสู้ไปประเทศไทยของเราเห็นไหมจะไปทางไหนก็มีแต่คนต้อนรับชื่นชอบชาวต่างชาติ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ใคร ๆ ก็อยากจะไปเมืองไทยถูกต้องไหมล่ะทุกคน ขนาดบอกญาติที่บ้านฉันทุกคนมีแต่คน confirm ว่าฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าคนไทยอะน่ารักคนไทยสนุกสนานเฮฮาเป็นประเทศที่เปิดกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง LGBTQ ด้วยและทุกคนสนุกสนานและชาวเน็ตไทยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะทุกคน ก็คือว่าน่าจะแบนตั้งนานแล้วนะ ที่เที่ยวก็น้อยอาหารก็เฉยๆแหละ อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ ญี่ปุ่นน่าเที่ยวกว่าตั้งเยอะให้เกียรติคนไทยด้วยแหละเขากลัวผีน้อยมั้งคะดีครับดัดสันดานมันซะบ้าง ใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะจีนกับญี่ปุ่นสวยกว่าตั้งเยอะ ดีครับให้เกาหลีเที่ยวในประเทศของตัวเองไปเลยครับ ก็คือฉันเห็นมาหลายครั้งแล้วนะ คือประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่เหมารวมจริงๆทุกคน คนไทยมีกำลังทรัพย์ที่จะบินไปท่องเที่ยวนะทุกคน แต่คุณกลับไปกักตัวเขาไปตรวจเข้มงวดเขาจนแบบเขารำคาญเขาแบบไม่อยากจะไปแล้ว ดูอย่างประเทศทางยุโรปดิเขาไม่ได้มาเหยียดเหมารวมแบบนี้ไงทุกคน ก็คือกว่าคนที่จะผ่านไปถึงตม.ได้เนี่ยเขาต้องยื่นขอวีซ่านู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน คุณก็ต้องดูด้วยเพราะว่าคนไทยอ่ะที่เขามีกำลังทรัพย์ที่เขาไปท่องเที่ยวจริง ๆ ก็มีเยอะ ไม่ใช่มีแต่คนไทยที่จะไปเป็นผีน้อยนะทุกคน คุณต้องดูด้วยแต่ถ้าเขาไปเป็นผีน้อยแล้วคุณจับได้คุณก็แค่ส่งเขากลับ หรือทำโทษเขานู่นนี่นั่นไปเป็นตามกฎระเบียบ ไม่ใช่ว่ามาเหมารวมคนไทย แบบทุกคนไปจะต้องไปเป็นผีน้อยจะต้องมาเหยียดอุ้ยคนไทยฉันจะต้องกักตัวฉันจะต้องตรวจคุณอย่างเข้มงวด ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เห็นแล้วแบบมันดูน่ารังเกียจอ่ะมันเหยียดชนชาติกันอย่างชัดเจนมันแรงมากมันเป็นเรื่องที่แบบว่าตม.เกาหลีใต้ทำแรงจริง ๆ ก็คือแบบทำให้คนไทยแบบสะอิดสะอีนเบื่อ และถ้าหากว่าเรื่องในทางเกาหลีใต้ไม่ปรับตัวนะ ไม่รู้จักปรับปรุงไม่รู้จักมีแนวมุมมองความคิดที่เปิดกว้าง ประเทศของคุณก็จะได้รับผลกระทบแบบที่เห็นนี่แหละทุกคน ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยที่รู้จักปรับตัวรู้จักเปิดกว้าง คนไทยไม่ไปแล้วเกาหลีใต้ไปเที่ยวประเทศอื่นดีกว่า ฉันก็ไม่ได้อยากจะออกมาสะใจนะทุกคน แต่ฉันก็แบบเห็นด้วยเลยเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดชนชาติของประเทศเกาหลีใต้นี่แหละแบบเหยียดแรงมากแล้วก็เหยียดอย่างชัดเจนมากๆ อย่างในประเทศอื่นๆ ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่เหยียดนะทุกคน แต่เขาก็ไม่ได้ออกมาแสดงพฤติกรรมแบบน่ารังเกียจเช่นนี้เขายังรู้จักแยกแยะว่าเออคนไทยคนนี้มีเงินมาเที่ยวนะเขาอุตส่าห์ขอวีซ่ามาได้ เขาต้องมาเที่ยวแน่นอน แต่ว่าถ้าเขามาหลบหนีเขาออกมาทำตัวเป็นโรบินฮูดเขาไม่ยอมกลับประเทศเราก็ทำโทษเขาตามกฎหมายตามกฎระเบียบกันไปถูกต้องไหมล่ะไม่ใช่ว่าจะมาเหมารวมคนที่เขามาท่องเที่ยวมาตรวจเข้มเขามาแยกกักตัวมาทำเหมือนเขาเป็นโจรไม่มีเงินมาท่องเที่ยวถูกต้องไหมล่ะทุกคน และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สมควรนะที่ประเทศเกาหลีใต้จะถูกแบนจากคนไทยเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งเลยทุกคน และไหนจะเรื่อง LGBTQ อีกที่ออกมาต่อว่าคนไทยออกมามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากชาวโลก ซึ่งเป็นความคิดในโลกที่แคบมากๆทุกคนฉันเกิดมาฉันก็ไม่เคยเห็นประเทศอะไรที่มีแนวมุมมองความคิดที่แคบมากๆเหมือนเกาหลีใต้เลยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมน้องลิซ่าถึงได้ไม่ต่อสัญญากับ YG ตอนแล้วในตอนนี้น้องลิซ่าก็ประสบความสำเร็จไปทำค่ายเพลงเองไปออกอัลบั้มส่วนตัวของตัวเองเองอย่างโด่งดัง จนได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบสมควรและจริง ๆ เกาหลีใต้เป็นอะไรที่แบบสมควรมากๆ คนหลังจากที่แบบฉันพูดในเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรที่แกได้รับการประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาทหลายฝ่ายก็ได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียวว่าโอ๊ยทำไมคุณทักษิณได้ประกันตัวแล้วคนอื่นๆล่ะทำไมไม่ให้เขาได้รับประกันตัวบ้างนู่นนี่นั่นก็คือฉันบอกทุกคนแล้วว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ทุกคนมันเป็นเรื่องที่เป็นไปตามคาดนั่นแหละเราไม่ต้องไปจริงจังไม่ต้องไปอินอะไรกับมันมาก แล้วก็คือทางฝ่ายของพรรคเพื่อไทยหรือว่านางแบกหลายฝ่ายก็ได้ออกมาพูดว่ากูเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไอ้พวกติ่งส้มไอ้พวกสลิ่มแหมหน้าแหกเลยนะพวกมึงอะไรนะฉันจะต้องมอบปี๊บทองคำให้คุณจตุพรแกเนี่ยออกมาวิเคราะห์ผิดตลอดไหนหมอวรงค์จะโดนฟ้อง100 ล้านอีกโอ้โหเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบหน้าแหกเย็บไม่ติดกันไป ก็คือว่าเรื่องนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้ถูกต้องไหมล่ะขนาดเขาเลือกตั้งกันมาได้อะก็ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีใครก็ไม่รู้ที่ประชาชนไม่ได้เลือกได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมล่ะทุกคน ก็คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดในเรื่องของการเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจริงจังไม่ต้องไปอะไรกับมัน เราแค่ยืนดูกันอย่างห่างๆแบบห่วงๆกันอย่างนี้แหละทุกคน ไหนจะอาจารย์ประวินออกมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงเรื่องนี้ว่าเออมันจะต้องเป็นแบบนี้นะแบบนั้นนะการเมืองไทยเกมนี้เกมนั้นเขาเดียวกันเอาไว้แล้ว ใช่ฉันรู้แล้วแหละว่าเรื่องนี้มันต้องมีเดียวกันเอาไว้อยู่แล้วทุกคน ไหนจะเรื่องข้าว10 ปีอีก ที่ในตอนนี้หลายฝ่ายต่างก็มาเฮลั่นสนั่นหวั่นไหวโอ้ยขายได้แล้วประมูลได้แล้ว เห็นไหมล่ะอีพวกโง่อีพวกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มันโง่ มันควายมันเป็นไม่มีสมองไม่มี นู่นนี่นั่นอ่ะก็ตอนแรกอ่ะคุณเอาข้าวเก่าออกมาขายข้าวเขาก็วิเคราะห์แล้วนักวิจัยเขาก็ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ถูกต้องเรื่องนี้มันก็ยังไม่ชอบมาพากลนะทุกคนหลายฝ่ายต่างก็แบบให้จับตามองว่าเฮ้ยข้าวตรงนี้มันจะเอามาขายให้คนไทยหรือเปล่าเขาเอามาย้อมแมวหรือเปล่านู่นนี่นั่น มันก็ยังเป็นประเด็นที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไม่จบไม่สิ้นทุกคน แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นความชาญฉลาดของพรรคเพื่อไทยนู่นนี่นั่น เห็นไหมล่ะพรรคเพื่อไทยเข้ามาพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินทำทุกอย่างให้เป็นปรากฏการณ์ที่แบบช็อกโลก จริง ๆ เรื่องนี้ฉันไม่แปลกใจเลยว่าช็อกโลกจริง ๆ ค่ะ จากเรื่องที่เกิดขึ้นทุก ๆ อย่างเลยนะคะทำให้ประชาชนคนไทยนั้นตาสว่างแบบสว่างจ้าเลยค่ะทุกคนก็คือเรื่องนี้ฉันจะไม่พูดมากนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็แบบ มันคนเขาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะแล้วมันจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเอาเป็นว่าฉันขอพูดแค่สั้นๆว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องแปลกใจกันเลยว่าทำไมคุณทักษิณถึงได้รับการประกันตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันก็มีเรื่องที่ตลกอีกเรื่องนึงนะก็คือเกี่ยวกับว่าเฮ้ยคุณทักษิณได้ประกันแล้วแกโดนยึดพาสปอร์ตแล้วนะตลกอ่ะก็คือแบบฉันก็คิดเฮ้ยแกจะโดนยึดพาสปอร์ตได้ยังไงวะแกมีพาสปอร์ตตั้งหลายประเทศไม่ใช่หรอแกก็เคยหนีออกไปแล้วนู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้เราสรุปได้ง่ายๆว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีเดียวกันมาแล้วหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่าแล้วจากฉันที่เป็นคนที่ไม่เคยชอบหมอวรงค์เลยนะแบบ ฉันไม่ค่อยแบบฉันคิดว่าแกเลอะเทอะอะแต่ทำให้ฉันหยุดเอ๊ะในที่แกออกมาพูดเป็นประเด็นหลายๆประเด็นนะทำให้ฉันเริ่มแบบเอ๊ะมันน่าจะใช่แบบที่เขาออกมาพูดหรือเปล่านู่นนี่นั่นไงมันก็เลยทำให้เรายิ่งตาสว่างแบบในเรื่องเนี้ยสว่างสว่างขึ้นไปอีกไหนแกบอกแกจะกลับมาเลี้ยงหลานไงแต่ช่วงนี้แกออกมารันการเมืองออกมาเดินสายแบบ เต็มที่อ่ะแสดงตัวเต็มที่เลยทุกคนมันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วเดี๋ยวเธอดูเลือกตั้งคราวหน้าละกันว่าพรรคไหนจะชนะนู่นนี่นั่นถูกปะล่ะ คือตอนนี้ประชาชนคนไทยตาสว่างจ้าเลยจ้ามันก็จะมีแค่บางจำพวกนะที่แบบเห็นไหมล่ะเนี่ย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเปลี่ยนปรากฏการณ์ทางการเมืองซึ่งไม่จริงเลยทุกคนและเราจะเห็นได้จากโพสต์นี้นะคะของคุณอุ๊งอิ๊งที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางกันอย่างหนักมากในโลกออนไลน์นะทุกคนหลังจากที่ได้มีเพจเพจหนึ่งอ่ะได้ออกมาโพสต์ภาพของคุณอุ๊งอิ๊งในลุคนางพญาชัดๆถูกต้องไหมล่ะก็คือโดยปกติแล้วก็จะมีแบบผู้คนเข้าไปชื่นชมนู่นนี่นั่นกันอย่างมากมายแต่ในวันนี้เราจะสังเกตได้จากคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างแบบเป็นลบนะทุกคนเยอะมากแบบคือฉันจะ ก็คือจะมีแบบที่ชมมั่งก็คือพวกเธอไปกดดูคอมเมนต์กันเอาเองแล้วกันว่าตอนนี้เขาแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างแค่เกิดจากเหตุการณ์คอมเมนต์แค่ภาพเนี้ยทุกคนถูกต้องปะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากในโลกออนไลน์ว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นก็คือปกติอะสมัยก่อนเราจะไม่เคยเห็นคอมเมนต์แบบนี้ถูกต้องไหมล่ะมันจะมีแต่คอมเมนต์แนวชื่นชมพลังบวกแบบคุณอุ๊งอิ๊งนู่นนี่แต่เดี๋ยวนี้เธอไปดูดิแต่ละคอมเมนต์โอ้โหรับไม่ได้เลยฉันไม่อยากอ่านออกอากาศเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแบบการไม่ดีอ่ะดูไม่ดีอ่ะเราก็ไม่อยากจะทำให้ฝ่ายไหนดูแย่ถูกต้องไหมล่ะทุกคนก็คือเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะที่อยากจะให้ทุกคนนั้นจับตามองฉันคิดว่าแบบสนุกอ่ะตอนนี้ยิ่งแบบ เกิดเรื่องแบบนี้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันสนุกอ่ะมันจะทำให้เห็นถึงผลการเลือกตั้งในครั้งหน้าเลยนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงต่อไปคือก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยแบบพรรคก้าวไกลอยู่กันเฉยๆเลยอยู่กันนิ่งๆอ่ะ หรือว่าจะพรรคไหนก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาเลือกตั้งในครั้งหน้าอยู่เฉยๆเลยหรือว่าจะลุงตู่ลุงป้อมนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะว่าแบบ คะแนนเสียงหมดแล้วทุกอย่างหมดแล้วมันก็จะมีแต่พวกแบบนางแบกนายแบกอ่ะคนที่ยังแบบชื่นชอบในตัวบุคคลอ่ะแบบคนที่มันก็จะมีเป็นแค่บางกลุ่มแต่ฉันรู้สึกว่าจะเนาะมันก็จะมีแค่บางกลุ่มอ่ะที่ยังแบบ ชื่นชมอ่ะแต่ฉันรู้สึกว่าน้อยลงนะถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี่คือจะแบบเป็นคอมเมนต์ที่แบบเยอะมากที่แบบชื่นชมเยอะมากแต่ตอนนี้แบบรู้สึกว่าน้อยลงจริงๆก็เอาเป็นว่าก็จับตาดูกันต่อไปสำหรับเกมการเมืองที่แบบไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วตอนนี้เนาะไม่ต้องมาแบบอะไรกันมาก ก็คือมันเป็นไปตามคาดนั่นแหละเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทุกคน เรื่องนี้เรื่องจริงเห็นไหมล่ะ โอเค แล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย